ZTV.
หนุ่มเอิร์ธ ปริชญ์มารออยู่แล้วกับยนตรกรรมดีๆ วันนี้จะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธกลับมาอยู่กับรถยนต์ของ BMW กันอีกครั้งครับกับเจ้าคันนี้เลยครับ The New นะครับ BMW Series 3 Grand Sedan นะครับ 330 Li ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่ยังประกอบในมาเลเซียอยู่เหมือนเดิมนะครับ Long Wheelbase ทุกรุ่นของ Series 3 จะประกอบที่มาเลเซีย แล้วก็ 330e กับ 320d จะประกอบที่ประเทศไทยของเรานั่นเองครับ กระจังหน้าใหม่ kidney grille ตัวใหม่ขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกับช่องลมด้านในที่สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัตินะครับ เพื่อทำให้เครื่องยนต์มีอากาศมากขึ้น หรือว่าถ้าเครื่องยนต์ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ปิดแล้วก็ทำให้รถเนี่ยมีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ ใน 330 Li นะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบไฟ Adaptive LED นะครับมากับรถยนต์เลย และด้านล่างนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะครับก็จะมีพวกช่องอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้ด้านล่างของรถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับทำให้ดูดุมากๆเลยครับใน 330 Li ตัวใหม่นี้ครับ เดินมาที่ประตูด้านหลังนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าประตูคันนี้ด้านหลังอ่ะยาวมากนี่นะครับ ประตูบานใหญ่ นะครับ เพราะคันนี้เป็น 330 Li รุ่น Long Wheelbase นะครับ ตัวถังของรถเนี่ยจริงๆ ยาวขึ้นเกือบ100 มิลเลย มาต่อที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าดีไซน์เป็นดีไซน์ LCI ตัวใหม่นะครับ ไฟท้าย LED เป็นแนว 3D หน่อยครับให้รถดูเท่มากขึ้นนะครับ แล้วก็กระจังท้ายนะครับ bumper ด้านท้ายดีไซน์ใหม่ diffuser แล้วก็เป็นท่อนะครับ ท่อคู่เลย เป็นเตะเปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ พอเวลาเปิดขึ้นมาก็จะเป็นที่เก็บของขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo นะครับ ใน 320 Li จะมีเพียงแค่ 190 แรงม้าครับ และในตัวนี้เลยครับ รุ่นตัวท็อปสุดครับ 330 Li ครับ 258 แรงม้าครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ ทำงานส่งต่อไปที่เกียร์ 8 Speed Torque Converter ไปที่ล้อหลังของเจ้าคันนี้นะครับ เพื่อทำให้คันนี้ทำเวลา 0 ถึง 100 ได้เพียง 6.2 วิเท่านั้นนะครับ Top Speed ล็อกอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าทำความเร็วได้เร็วมากๆนะครับ พอเวลาขึ้นมาในเจ้า New Series 3 Grand Sedan นะครับ ด้านหน้าเนี่ยยังคงรู้สึกเหมือน Series 3 ปกติอยู่ อย่างแรกที่เปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือยกเจ้าเซตจอเก่าออกไปแล้วนะครับ มาเป็นรุ่น BMW iDrive 8 หมดแล้วนะครับ จอขนาดใหญ่ 2 ตัวเลยนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับทำให้รถเนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับใน iDrive 8 ก็จะมี Digital Driver Display ตัวใหม่นะครับ จะเป็นมาตรวัดกลับด้านเหมือนเดิมนะครับสองฝั่ง พวงมาลัยตัวเดิม M Sport นะครับเป็น M Sport Steering Wheel นะครับ มาพร้อมกับ Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ และใน 330 Li นะครับ มีการเพิ่ม Panoramic Glass Sunroof ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ยาวไปถึงข้างหลังนู่นเลยนะครับใน 330 Li เนี่ยเพื่อทำให้ด้านในเนี่ยมีความโปร่งมากขึ้นแล้วก็สว่างมากขึ้นนั่นเองครับ ด้วยความที่คันนี้เนี่ยเป็นการขับเคลื่อนล้อหลังนะจะทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับผมชอบมากๆเลยเวลาออกจากโค้งเนี่ยมันรู้สึกเหมือนรถกำลังผลักเราออกจากโค้งอยู่นะต้องบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยแม่นเลยนะครับมีระยะฟรีระดับหนึ่งนะในโหมด comfort นะครับก็จะทำให้การขับขี่สนุกนะครับแล้วก็ตอบสนองดีมากด้วย เลี้ยวแล้วไปเลยเวลาเข้า sport mode เนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าคันเร่งเนี่ย มาเร็วขึ้นเยอะเลยเทียบกับคู่แข่งเนี่ยผมว่าซีรีส์3เป็นรถที่ขับสนุกที่สุดแล้วในคลาส ใครนะครับที่สนใจ The New BMW 330i Grand Sedan ตัวนี้ครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ BMW ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านช่องทางด้านล่างนี้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ